สวัสดีค่ะ ชาวแฟนๆส่องทะลุฟ้านะคะ วันนี้พบกับ Oracle by พลอยพิชาอีกเช่นเคยนะคะ เราจะกลับมาในรูปแบบของการงาน การเงิน ความรักหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีปฏิทินปี 2566 รวยทะลุฟ้าจากอาจารย์บุญสุภานะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ ปี 2566 และถ้าหากว่าใครนะคะ ชอบศาสตร์ในด้านของตัวเลขนะคะ มีตั้งแต่เดือนมกราจนถึงเดือนธันวาคมเลยนะคะสำหรับเลขเด่นเลขดังเลขมงคลนะคะ เอาไปไว้สำหรับใครที่อยากรับทรัพย์ร่ำรวยค่ะ ราคาเพียง 1,290 บาทเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าสั่งจองในช่วงแรกนี้ค่ะ ลดทันที 50% เหลือเพียง 645 บาทนะคะ ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างได้เลยค่ะ เริ่มที่ดวงการงานนะคะ ของชาวราศีเมถุนในเดือนมกราคมนี้นะคะ จะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ ดวงการงานต้องบอกว่า ในที่ทำงานนะคะ หรือในงานที่ทำอยู่เนี่ย เจอกับปัญหานะคะ ประสบกับปัญหาหลายๆอย่างรอบด้านเลยนะคะ ไอ้ที่ว่าจะสำเร็จเนี่ยก็ไม่สำเร็จนะคะ มองเหมือนเป็นภาพมายา เหมือนเป็นภาพลวงตาอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันจะขึ้นไพ่นี้มา ในเรื่องของการงาน ชาวราศีเมถุนนะคะ ในเดือนมกราคมนี้เนี่ยเอาแน่เอานอนไม่ได้ เกิดความลังเลในหลายๆอย่างนะคะ ตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูก หรือไอ้ที่ตัดสินใจไปเนี่ยก็กลายเป็นว่าผิดพลาดนะคะ มันจึงเกิดความประมาท อาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยในช่วงปีที่แล้วนะคะทำไว้ดีนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยทำไว้ดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ มันจึงเกิดความประมาทบางคนเนี่ยอาจจะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ อยู่กับความเคยชินมาหลายปี อยู่กับความเคยชินมาตลอด ฉันทำแบบนี้มาตลอด ฉันก็ต้องทำแบบนี้ต่อไปได้ ปรากฏว่าโลกที่มันหมุนไปเทคโนโลยีที่มันก้าวหน้าไปนะคะทำให้เราตามไม่ทันนะคะ การที่เราอยู่กับที่เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่ขยับไปไหนนะคะ มันจึงเกิดปัญหาในเรื่องของการทำงานมาได้ และที่สำคัญเลยในเรื่องของ คนที่เราใช้ลูกน้องบริวารนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานนะคะ มีการเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา มีการโยนงาน มีการโยนความผิด โยนงานให้เธอทำอ่ะฉันให้เธอทำ ทำไมเธอไม่ทำอ่ะเกิดเป็นปากเสียงกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วเรื่องนี้เนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยด้วยนะคะ ในเรื่องของการทำงานถ้าสมมติว่าเป็นบุคคลที่เป็นพนักงานกลุ่มออฟฟิศนะคะ กลุ่มพนักงานทั่วไป หรือกลุ่มที่ยังเป็นลูกจ้างนะคะ อาจจะเกิดการโยนงานให้กัน เราอาจจะไม่ผิดแต่เพื่อนร่วมงานเราเนี่ย ทำให้มันเกิดผลกระทบที่มันมาโดนกับเราโดยตรงนะคะทำให้เราเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้นะคะทำให้เราเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ตรงนี้ก็จะเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาเพราะฉะนั้นดวงการงานของชาวราศีเมถุนต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีนะคะในเดือนมกราคมนี้นะคะให้ระวังในเรื่องของปากเสียงให้ระวังในเรื่องของการเกี่ยงงานโยนงานในเรื่องของความรับผิดชอบงานนะคะการใช้คนให้เหมาะสมกับงานด้วยก็เช่นกันนะคะจะทำให้ไม่เกิดปัญหานะคะตอนนี้ยังมีปัญหาเข้ามาแบบค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความประมาทความเคยชินอันนี้ให้ระวังให้ดีเลยค่ะ การงานไม่ค่อยดีนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะเรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนนะคะบางคนบางท่านนะคะมีเกณฑ์ที่จะเอาไปลงทุนกับการซื้อบ้านกับการพักผ่อนหย่อนใจนะคะสามารถทำได้ค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะใครที่อยากจะก่อร่างสร้างตัวตอนนี้นะคะตั้งแต่เดือนมกราคมนี้ไปหรืออยากจะเริ่มต้นปีนี้สามารถทำได้เลยนะคะมีไพ่เข้ามา ไพ่ดีนะคะไพ่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะมีการวางแผนมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการที่จะลุยเป้าหมายใหม่ๆนะคะในเรื่องของการใช้เงินนะคะอาจจะอยากสร้างบ้านอาจจะอยากไปขอ ผู้หญิงแต่งงานสักคนหนึ่งนะคะหรือขอใครคบเป็นแฟนอะไรแบบนี้นะคะได้หมดเลยสำหรับการเริ่มต้นเรื่องการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนมกราคมนี้นะคะการเงินของคุณเนี่ยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างมากอย่างที่บอกว่าชาวราศีเมถุนในดวงการงานของปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะรุ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเงินเก็บเงินกำมาจากตรงนั้นนะคะตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะ ก่อร่างสร้างตัวสามารถทำได้เลยสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ อยากทำอะไรทำได้เลยแต่ว่าให้ระวังนิดนึงในเรื่องของ การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายอะไรที่จ่ายไปแล้วไม่เห็นเป็น สิ่งของกลับมาไม่เห็นเป็นอะไรกลับมานะคะจ่ายแล้วจ่ายแล้วหายจ้อยเลยอะไรแบบนี้ค่าใช้จ่ายแบบนี้จะมีเยอะมากสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะให้ระวังเรื่องการใช้เงินตรงนี้นะคะจับจ่ายไปแล้วไม่เห็นอะไรกลับมานะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งของที่เป็นอะไรที่เป็นการลงทุนมีของอะไรให้เห็นเป็นปัจเจกปัจจัยแบบนี้สามารถทำได้เลยค่ะสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนมกราคมนี้ค่ะค่ะมาดูด้านความรักบ้างนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนมกราคมนี้ค่ะคนโสดนะคะมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่ถูกใจบ้างไหมนะคะต้องบอกว่า <laughs> เป็นคนเจอคนที่โลเลเอาแน่เอานอนไม่ได้ เป็นคนที่ ถ้าคุยสามารถคุยได้ถ้าคบหาสามารถคบหาได้แต่ถ้าให้ลงหลักปักฐานขอแนะนำว่าอย่าพึ่งนะคะขอให้ดูกันไปดีๆนะคะ อาจจะเจอคน ไม่คุณก็เขานะ อาจจะเจอคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ ไม่เราก็เขาที่งี่เง่านะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ คนโสดในเดือนมกราคมนี้นะคะ ไม่เราก็เขาก็งี่เง่านะคะ ไม่เราก็เขาที่เป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะ และที่สำคัญเลยก็คือความลังเลโลเลเอาแน่เอานอนไม่ได้การมีปิดบังมีความลับต่อการคุย แต่ไม่ได้คุยกับเราคนเดียว คุยหลายคนอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ คนโสดอาจจะพบเจอได้นะคะ ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ ชาวเมถุนคะ มาดูคนมีคู่กันบ้างนะคะว่า ความรักสำหรับคนมีคู่จะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ คนมีคู่นะคะ ระวังอยู่กับอะไรเดิมๆ ไม่หมั่นเติมความหวานให้กันบ้างนะคะ ไม่สร้างอะไรที่เซอร์ไพรส์โรแมนติกนะคะ อาจจะทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ขึ้นมาก็ได้นะคะ เบื่อหน่าย มีปากเสียง ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ในนี้เป็นไปได้หมดเลยสำหรับคนมีคู่คนมีความรักชาวราศีเมถุนนะคะ อยากให้ระวังนิดนึงนะคะหมั่นเติมความหวานให้กันค่ะสำหรับคนมีคู่ค่ะ ถ้าเกิดว่า ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวด้วยกันมานานแล้วนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ หาสถานที่ใหม่ๆไปกันดูนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะ แบบอย่างี่เง่าต่อกัน อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีนะคะ ระวังคำเตือนตรงนี้นิดนึง เพราะว่าไพ่ของความเคยชิน ความเบื่อหน่ายนะคะ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะคะ สรุปภาพรวมของชาวราศีเมถุนค่ะ ดวงการงานการเงิน เรียกได้ว่า ยังไม่ค่อยดีนักนะคะ 50% นี่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ การเกี่ยงงานโยนงานมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือแม้กระทั่งกับคนมีคู่หรือคนโสด ก็ยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจเจอคนที่ดีมากนักนะคะ เจอความเอื่อยๆปัญหาเฉอะแฉะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนเดือนมกราคมนี้เรียกได้ว่าเริ่มต้นปีไม่ค่อยดีนักค่ะ